หลังจากหนีฝนเรามาลุยกันต่อ ฝนตกนะคะ เถ้าแก่บอกสั่งลุย ส่งตัวแทนไปแล้วสามคัน มีแต่ตัวตึงเลย เออ ตัวตึงตัวตึง โอ้ <laughs> สไลเดอร์ สไลเดอร์ เออสวัสดอ่ะ ส่งหน่วยกล้าตายลงไปสามคัน สายลุยไม่คุยให้เสียเวลาแล้วว่ะ ออกตัวมาแล้วหนุ่มแทน ข่อยยางแลเดียนข่อยสิไปขั้นสุดท้ายไปผู้ใดสิลงไปอีก โอ้ชิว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 บักแทนมาชิวชิว ฟังนั่นมันตกบ่แห้งคือฟังทางเทิงฝนนั่นน่ะฝนมันตกเบี่ยงนี่มาพี่ มาแล้วสะบัดหรือเปล่า มันบ่มันบ่สะบัดดอกมันหนักบักแทน ออกตัวมาแล้ว เรามาลุ้นทางขึ้น เอาเอาซับสองซับสามละบาทนี่ นี่ล่ะมองสิมื่นมองนี่ล่ะ โหยแรงแรง มื้อนี้ยกให้เขาเป็นพระเอกในงานเลย อ้าว โอ้สบาย โอ้แจ๋ว มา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 เขาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วลงมา เนี่ยเขาโชว์ให้เบิ่งแล้วแหม เนี่ยเป็นไหนเป็นไหน ว่าบ่ต้องเบรกมันสไลด์ลงไปเองเลย ไปเบิ่งกระทั่งขึ้นเด้อบาทนี่ บ่ ตีเลขยังบ่กล้าปานใดว่าตีเลขยางเรเดียน สู้เขาบ่ได้ สไลเดอร์ลงเลย จวด เล่นสไลเดอร์ ออกตัวมาแล้ว คันที่สอง แบบสบายสบายเด็กบ้านโคกว่าไงเด็กบ้านโคก เด็กบ้านโคกบอกชิวๆไป สบาย เด็กบ้านโคก
อ่าสู้เขาสู้เขาบ้านเฮามันแรง
อ้าวเสียโพนว่าไง ว้าวของแท้ ตามตูดกันไป อันไทยทีมนี่นี่เพิ่นย่านนะเพิ่นย่านรถเพิ่นบ่แรงเพิ่นเลยให้รถแรงลงก่อนบัดนี้เริ่มฮู้แล้วว่าแล่นได้เริ่มลงแล้ว มา สไลเดอร์สไลเดอร์ ไป ตามตูดกันไป สไลเดอร์สไลเดอร์เบรก คันนี้ล่ะพาหมูสไลเดอร์นั่นนั่น <laughs> ตามตูดกันมาแล้วหลังฝนตก หน่วยกล้าตายลงไปทดลองทางแล้วบอกว่า สบายสบายสไลเดอร์ตรึดอันนี้รุ่นใหญ่ โอ้ยอุ้ยพ่อใหญ่นี่เนาะตกใจ สไลเดอร์ สไลเดอร์ <laughs> มา โอ้ เบรก เบรก จืดเด้อโอ้คันนี้คันนี้ลงแล้วคันนี้ลงแล้ว สไลเดอร์ว่าโอ้ สไลเดอร์
อ้าวผู้นั่งสอนว่า
เบิ่ง ม่วนเสย ไปแล้ว ลงบ่อกันหมดแล้วตอนนี้สบาย เจ้าโกเบเริ่มประจำตำแหน่งแล้วตอนนี้รถมาเยอะแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็นั่งให้กำลังใจ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ หลังฝนตกหนีฝนกันกระเจิง แต่ไม่ใช่อุปสรรค ลุยได้เหมือนเดิม ฟ้าบันดาลสั่งลุย วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ มองยายข่ายแน่ เจนแน่ยายข่ายนอนแล้ว